สวัสดี ยามเช้าครับคอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว TRD วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ วันนี้ก็ พบกันนะครับ เช้าวันที่สิบแปด ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กๆชุดสีสวาทครับ ชุดสีสวาท ย่างเข้าวันที่สิบครับ เด็กๆชุดนี้ตอนนี้เก้าวันครับ เอามาอัปเดต นะครับมาอัปเดตสถานะมาอัปเดตพัฒนาการนะครับให้กับผู้ติดตามได้รับชมกันว่าเด็กๆชุดนี้ไปถึงไหนแล้ว นะครับเด็กๆชุดนี้ก็ มาด้วย ผู้สองเมียสองครับ <laughs> ผู้สองเมียสอง สองตัวนี้จะ เป็นกำมะหยี่ แบบ ไม่ใช่กำมะหยี่สั้นเตียนนะครับแต่ว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของกำมะหยี่ส่วนตัวนี้จะเป็นสองชั้นครับ นะครับ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมีย สังเกตนะครับตัวเมียสอง ตัวนี้กับตัวนี้จะตัวโตกว่ากว่ากัน นะครับแต่ก็ ต้องดูกันยาวกว่านี้ครับต้องดูพัฒนาการในช่วงที่เริ่มที่จะกินอาหารได้ นะครับ ทันกันครับ ทันกัน เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งได้ เก้าวัน นะครับ วันนี้อากาศดีครับเช้าเช้าเอามาอาบอาบแดดไม่รู้แดดอยู่ตรงไหน <laughs> อากาศที่คอกแดนดอกบัวนะครับมืดครึ้ม เหมือนจะฝนตก แต่ก็มีลม นะครับเป็นลมสายลมหนาวนะครับเป็นลมเปลี่ยนทิศแล้ว นะครับก็ไม่รู้ สภาพอากาศเหมือนกันว่าจะ เป็นฝนหรือเป็นหนาว <laughs> นะครับ ช่วงนี้ก็ปิดภาคเรียนครับ ปิดภาคเรียนก็มีไป ทำงานที่โรงเรียนนะครับไป ปฏิบัติหน้าที่อย่างว่าครับวันหยุด นะครับตามนโยบาย วันหยุดเป็นวันหยุดของนักเรียนแต่คุณครูไม่ได้หยุดนะครับก็ต้องไปดูแลเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน นะครับ ก็สายๆก็จะปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ถ้าจะไม่ผิดเป็นอัน เป็นขนสองชั้นนะครับอานอานพินครับตัวนี้ ตัวผู้ หัวโต อันนี้ตัวผู้ เริ่มจะจำได้แล้วตัวนี้ก็ตัวผู้ครับแต่ตัวเล็กนิดนึงนะครับแต่ก็ทันกันครับ ตัวนี้จะขนสั้นนะครับเปรียบเทียบ แตกต่างเห็นชัดเจน ตัวนี้ก็ตัวเมีย ขนสองชั้น อ่านอะไร น่าจะเป็นกลุ่มอานพินเหมือนกัน นะครับ ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมียครับ เป็น โบลิ่งชัดเจนครับตัวนี้ นี่มาแล้ว ดอลลาร์นะครับ แม่ดอลลาร์ขนสองชั้นก็ ไม่ต้องดูแลอะไรมากครับเพราะว่ามีสี่ตัว นะครับมีสี่ตัวก็ให้แม่เขาดูแล นะครับบำรุงที่แม่อย่างเดียว มีเพื่อนสมาชิกสอบถามเข้ามานะครับที่ หน้าช่อง YouTube ในกระดานข้อความนะครับว่า ช่วยอธิบายหน่อย นะครับว่าสีสวาทกับสีเทานี้แตกต่างกันอย่างไร นะครับ ก็ขอตอบตรงนี้เป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับท่านอื่นๆด้วย นะครับ จริงๆ จริงๆสีใน ใบเพดิกรีนะครับ คือ คือสุนัขไทยหลังอานนี่มีอยู่สี่สี นะครับก็คือแดงนะครับแดงแดงที่ภาษาอังกฤษเวลาเขียนในใบเพดิกรีนี่ก็คือเป็นเป็น red นะครับที่แปลว่าสีแดง นะครับสีที่สองคือเป็น blue นะครับหรือสีสวาทภาษาไทย นะครับ blue สีสวาทภาษาไทย แล้วก็สีที่สามก็คือ อ่า สีดำ นะครับดำก็ black ตามตัว นะครับแล้วก็สีที่สี่คือสีกลีบบัว นะครับที่ภาษาอังกฤษว่า Isabella นะครับเป็นสีสี นะครับทีนี้แต่ในในแต่ละสีนั้นก็จะมาแบ่งโทนสีออก เป็นต่างๆแล้วแต่แต่จะเรียกออกไปแต่ก็คืออยู่ในกลุ่มสีสีสีนี้ นะครับเช่นสวาดก็จะเป็นสีสวาด blue ก็คือ blue ก็คือจะออกสี ออกเข้มๆนะครับเข้มๆดำๆขึ้นออกมาโทน สีเทาเข้ม นะครับ ส่วน สวาดอีกหนึ่งก็จะเป็นสวาดที่เป็น light นะครับก็คือสีจะเป็นสีโทน ออกขาวมานิดนึงแต่อยู่ในโทนสีเทานะครับหรือที่ เพื่อนชาวต่างชาติเขานิยมเรียกว่า grey นะครับเป็น grey แต่ทั้งสองนี้ก็คือเป็น เป็นสีสวาดหรือที่เรียกว่าเป็น blue นะครับ ส่วนในสีแดงนะครับแดงก็จะเป็นแดงเข้มแดงมะขามที่เราเรียกกัน นะครับแดงเข้มก็จะเป็นออกสีช้ำๆนะครับเหมือนสีเลือด นะครับแต่ก็อยู่ในกลุ่มแดง และก็แดง แดงฟางข้าวก็คือจะออกมาโทนเหลืองนิดนึง นะครับแต่ก็อยู่ในกลุ่มสีแดง นะครับ ส่วนสีดำก็ ดำเดียวครับดำเข้มดำก็คือเป็นดำนะครับแล้วก็อิซาเบล่าคือสีกลีบบัวก็จะมีกลีบบัวที่เป็นออกเป็นพิงค์บ้าง แล้วแต่ นะครับออกเป็นออกโทนสีชมพูเหมือนสีหมูหรือจะออกมาเป็น สีออก ระหว่าง สีฟางข้าวกับสีพิงค์นะครับก็คือมันจะมีความเข้มความจางของสีที่ ต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ก็คือเป็นเป็นในกลุ่มของสีกลีบบัว นะครับ อันนี้คือลักษณะของสี สีสุนัขนะครับสีของสุนัขแต่การผสมก็คือผสมอย่างไรก็อยู่ในกลุ่มสีสีนี่แหละครับ ผสมอยู่อยู่ในกลุ่มของสีสี แดงผสมแดงได้แดงแดงผสมดำได้ สวาด อะไรประมาณนี้ครับก็ต้องไปดูตารางนะครับตารางว่าการผสมสีข้ามข้ามสีสุนัขนี่จะได้เป็นสีอะไรออกมาแต่ว่าถ้าถ้าข้ามยังไงก็วนเวียนอยู่ในสีสีนี้ นะครับ ก็เป็นหลักการนะครับซึ่งตอนนี้ หลายๆค่ายหลายๆฟาร์มก็เริ่มเอา โครงสร้างของหมาแดงที่มีการพัฒนาไป ไปมากกว่าสีอื่นๆนะครับมาผสมกับ สี หมาสีอื่นๆนะครับเช่นตอนนี้สีสวาด สีสวาดเนี่ยจะมีข้อด้อยในเรื่องของโครงสร้างที่ ที่น้อยกว่าสีแดง เพราะอะไรเพราะว่าสีแดงคน มีการเลี้ยงเยอะเลี้ยงมาก นะครับเลี้ยงเยอะเลี้ยงมากแล้วพอมีการเลี้ยงเยอะเลี้ยงมากก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไป มากกว่า นะครับก็หลายๆฟาร์มก็เริ่มที่จะเอา ลักษณะโครงสร้างของหมาสีแดงที่สวยกว่าหมาสีสวาทเนี่ย เอามาเติมเต็มในสีสวาท นะครับนั่นก็คือเอาหมาสีแดงมาผสมกับสีสวาทแต่ว่าพอผสมแล้วมันก็จะ ไม่ได้เป็นสีสวาท ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะมีสีอื่นปะปนมาบ้างก็ต้องเก็บตัวที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับไว้พัฒนาต่อ อันนี้คือลักษณะของการ ทำทำหมานะครับแต่ละฟาร์มเขาก็ มีการพัฒนากันแบบนี้ นะครับ ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา นะครับไม่ใช่ว่าทำรุ่นนี้รุ่นเดียวจบไม่ใช่ครับอย่างน้อยก็ต้อง สามสี่ รุ่นนะครับ สามสี่ generation ถึงจะสายเลือดนิ่ง นะครับได้เป็นสีที่เราต้องการ นะครับ ก็แล้วแต่นะครับท่านใดไม่ ติดขัดเรื่องสี นะครับ ขอดูสีตรงนี้เลยชอบตรงนี้เลยไม่คิดมองการไกลว่าจะผสมต่อไปก็ เลือกตรงนั้นได้เลย นะครับเพราะว่าถ้าเราผสมข้ามสีเมื่อไรปุ๊บเนี่ย นะครับในเจเนอเรชันต่อไปเนี่ยเขายังมีพันธุกรรมของสีสีหลักสีสีของบรรพบุรุษรุ่นก่อนอยู่ในสายเลือดเขานะครับ ก็ การผสมครั้งต่อไปก็อาจจะได้สีของพันพันธุกรรมของ บรรพบุรุษรุ่นรุ่นก่อนมาด้วย นะครับก็ ประมาณนั้น เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับไว้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับกับบรรยากาศความน่ารักของเด็กๆในตอนเช้าครับ หลับแล้วครับ ท่านใดสนใจ นะครับหรืออยากสอบถามหรืออยาก มีเรื่อง นะครับที่จะปรึกษานะครับก็ยินดีนะครับข้อมูลการติดต่ออยู่ด้านล่างของคลิป นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวมาโดยตลอดนะครับช่วงนี้ก็จะมีอัปเดตสถานะของเด็กๆบ่อยบ้าง นะครับหลังจากปะปลายไม่ได้อัปเดตมานาน นะครับ โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ